เนี่ย อ่ะไปไปดูบรรยากาศหลังเกมกันสักครับ
อาบังมาเดี๋ยว
ครับผม
เอาเลย
สวัสดีครับวันมาริโอ เจ็บไหมครับวันนี้เจ็บเยอะไหม
ไม่เจ็บครับ
อืมโดน
ครับผมโดนน่าจะหัวชนกันครับ
อืมอืม
ครับผม
เป็นไงครับกับผลการแข่งขันวันนี้
มันคู่ขี้ครับ
โอเคเนาะ
ครับผมครับผมก็แบบ มันลูกเตะมันจะนิดนึงแต่ว่าผมคิดว่าผมได้ลูกเข่า
อืม
ครับ
ลูกวงในเราคิดว่าเราได้ใช่ไหมครับ แบบนี้สถิติเท่ากันแล้ว
ครับผม
ชนะคนละหนึ่งเสมอหนึ่ง
ครับ
ภาคสี่มีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่ามีไหม
คิดว่าครับ
เพราะแต่ว่าวันไม่รู้มีรายการใหญ่วันแชมเปี้ยนชิพ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ที่ว่าต่อยเอ่อมวยไทย เวิลด์กลางปี
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไม่ชัวร์เหรอเห็นเสี่ยโบ๊ทบอก
ครับผมครับ
ยังไม่ชัวร์
ผมผมคือ ไม่ก็รู้ครับเหมือนกันก็ซ้อมอย่างเดียวผมก็ไม่
แล้วแต่ผู้จัดการแล้วแต่โปรโมเตอร์
ครับผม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 ครับ
อืมอืมอืมสมมติว่าถ้าได้ชกตามข่าว พร้อมแค่ไหนครับ
พร้อมมากครับครับ
ซุปเปอร์เล็กรถถัง
อืมครับผมก็จะต้องฟิตเปรี้ย
อืมอืม
จะต้องซ้อม
คิดคิดว่าสู้ได้ไหมครับคิดว่าสู้ได้ไหม
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องสู้ครับ
แต่ก็ สนุกแน่นอนอะเนาะอืม
ครับผมครับผมสู้สู้อยู่ครับ
พูดถึงวันนี้นิดนึงครับเสกสรรมาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็เขาก็แกมาดีอยู่ในในแบบของเขาครับ
อืมอืมอืมในส่วนของเรานี่พอใจไหมครับ
ครับ ก็ไม่พอใจครับ
ตรงไหนครับ
กับมันต้อง ต้องตามตาม ครูมากกว่านี้ครับอาจารย์สอนอะไรก็ต้องมากกว่านี้
อืมไม่ ไม่ได้ทำตามเทรนเนอร์สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ครับผมครับผม
ไอ้ปอน
โอเคครับวันมารุวันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยไหมครับ
ก็ขอโทษครับก็ต้องตั้งใจกว่านี้
กูต้องจ่ายมึงคืนเท่าไหร่วะ
ต้องแบบ ทำพัฒนาตัวเองให้ได้ครับครับผมต้องทำให้ดีกว่านี้ครับ
กูต้องจ่ายค่าเน็ตมึงเท่าไหร่ ห้าวันเดี๋ยวถ้ามีเงินโอนเข้าพันห้าเนี่ยมึงค่อยให้กูเมื่อเช้านะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับ
ก็พลิกชนะนะ
เป็นไงบ้างน้องวันนี้
ก็ ดีใจไหมดีใจครับดีใจมากเลยแจ้งเกิดแล้ว
แจ้งเกิดสำเร็จแล้วนะแล้วก็ล้างล้างแค้นได้ด้วย
ครับ ครับผม
หลังจากที่เคยแพ้มานะเสมอมาไฟนี้เป็นไงบ้างไฟนี้ช่วงสามยกแรกมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ผมเพิ่งหายจากโควิดมาครับมันรู้สึกแบบยัง แบบร่างกายมันยังไม่โอเคเท่าไหร่
อ๋อ ติดโควิดมา อ๋อแล้วแล้วการที่ซ้อมนี่เรามาเต็มเหนียวไหม
ก็เต็มเต็มร้อยแล้วครับเต็มร้อยแล้วใจก็เกินอยู่แล้วครับ
ร้อย อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณ
ครับผม
ทางทีมงานนะครับที่ให้โอกาสน้องมาตลอดนะครับไม่ว่าน้องแพ้ชนะนะครับผมต้องขอบคุณเสี่ยเนาและน้องโบ๊ทมากๆนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
แล้วก็พี่นัท
อ่า
ประกบคู่มวยนะครับ
อ่า
ท่านนะครับที่ให้โอกาสน้องนะครับ ขอบคุณมากจริงครับ
แล้วแล้วช่วง
อาชีพจากเซียนหมดเลยพี่ไม่รู้ว่าใครเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนครับหนึ่งแสน
แสนบาทนะ
นะครับหนึ่งแสน
แล้วช่วงหมด
ได้อาชีพหนึ่งแสนนะครับสำหรับเสกสรรได้อาชีพหนึ่งแสนนะครับ
แล้วอ่ะผมบอกว่าน้องอ่ะผมอยากให้เดินเบียดแต่ยกแรก
อ่า
แต่ผมเห็นทรงน้องอ่ะหนึ่งสองเขาทำดีแล้วน้องก็บอกแล้วพอเขาเดินเข้ามาเรายับให้เราถีบให้เรายับให้เราถีบมันเข้าทรงเขาแล้ว
วันนี้เราก็ได้อาชีพหนึ่งแสนบาท ยินดีด้วยนะครับน้องชาย
แต่ยกสามออกไปมันก็แทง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 เงี้ยมันก็ช็อตเลยครับแล้วเขาเพิ่งหาย
อ๋อเอาเสกสรรเสกสรรพี่พี่พี่กลับไปเสกสรรนิดนึงเสกสรรจังหวะจังหวะยกสี่จังหวะที่ อยู่ในเกมอะนะจังหวะไหนจังหวะที่เรา ศอกออกไป
สองครับสอง
ตอนนั้นเนี่ยที่คู่ชกลงไปตอนนั้นเราเราคิดว่ากรรมการต้องนับไหม
ต้องต้องนับครับ
ใช่ไหม
มัน
อันนี้ครับมันมีแค่มีมีสองอย่างนะลูกนั้นอ่ะอาจารย์อาจารย์นับก็ได้ไม่นับก็ได้เพราะแต่ตามตามตามเห็นผมนะ
ฮะ อ๋อ ครับครับ
ผมคิดว่าโดนไม่ไม่ไม่จังนะครับมันมันจากช่วงจังหวะน้องก็เบี่ยงไปพอดีนะครับแต่ที่แต่ที่ที่เซียนมองอาจจะมองอีกรูปหนึ่งแต่ผมมองเป็นกลางนะ
อืมอืมอืม ฮะ อืม ครับ อ่าอ่า
มองเป็นกลางนับก็ได้นับก็ได้
เราก็อยู่ที่ดุลยพินิจของกรรมการนะ
ใช่เน็ตแต่แต่มันก็มันก็เสียการอยู่แล้วครับมันก็เสียการอยู่แล้วครับ
อ๋อ ครับผมครับผมหลังจากที่ได้ลูกนั้นนี่ก็สบายหน่อยนะ เอาละครับผมอ่ะแจ้งเกิดนะอ่ะอยากจะบอกอะไรเซียนมวยหน่อยไหม
ก็ขอบคุณเซียนมวยขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็คุณหนอ
สดา
ท่านสอสดาแล้วก็
อายง
อาหย่งยิม
อ่า
นะแล้วก็ทีมงานนะ
ครับผม ทีมงานทุกคนครับแล้วก็ครูแดงกับบังแกะแล้วก็ครูหลังกับบังแกะด้วย
ใหญ่มาก ขอบคุณ
อ๋อ
พิยุทธ
ครับแล้วก็ขอบคุณคุณยุทธด้วยครับคุณยุทธนาครับ
พิยุทธมานา
เขาบอกว่าไปนี้เนี่ยอุดรธานีเหรอสงกรานต์สงกรานต์ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่ได้เที่ยวไหนเลยซ้อมมวยอย่างเดียว
ซ้อม
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อยเสร็จแล้วพาไป
อ่า ไปไหนครับไปไหน
กาญจนบุรีไปพักผ่อน
กาญจนบุรีไปน้องแพเหรอ
ไปการครับไปการ
อ๋อไปการไปการ
น้องๆขอนะครับว่าสองวันนะครับพาไปนะครับหลังจากน้องทำงานแล้วก็เสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพาไปเที่ยว
ครับผม อ่าละครับพี่น้องอยากพูดนิดนึงครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
มากครับดีครับพี่
ก็ดีใจมากครับ
ครับผม
ยินดีด้วยครับน้องชาย
อ่า